สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Ohm Channel นะครับ ช่องของโอมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ไม่สิ วันนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับประสบการณ์การติดโซล่าเซลล์ของผมนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมเพิ่งติดได้ประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าข้อควรระวังนะครับ รวมไปถึงประสบการณ์การที่ติดมาเนี่ยดีอย่างไรแล้วว่าไม่ดีอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านผมเนี่ยมีธุรกิจต้องบอกว่าเล็กไปถึงกลางดีกว่าเนาะไม่ใช่ขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นคือสาเหตุที่ผมต้องการติดโซล่าเซลล์เนี่ยก็คือต้องการจะลดค่าไฟแน่ๆแหละ แล้วก็ต้องบอกว่ารวมแล้วก็ตกประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ต้องบอกว่าส่วนที่ผมติดโซล่าเซลล์เนี่ยก็คือส่วนที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือส่วนของออฟฟิศนั่นเองนะครับที่ใช้ทำงานทุกวันเนี่ยแล้วก็เป็นสตูของผมด้วยเนี่ยอยู่ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ประมาณแปดโมงยัน สามสี่ ทุ่มเนี่ยผมก็จะอยู่ที่นี่จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าไม่มีงานข้างนอกอะเนาะค่าไฟเนี่ยของผมนะครับ ต้องบอกว่าตรงเนี้ยอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณนะ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ บวกลบไม่เกิน ไม่เกิน หมื่นหนึ่งพัน กับ เก้าพัน อยู่ประมาณเนี้ยในโซนนี้นะครับโซล่าเซลล์ที่ผมติดเนี่ยก็เรียกเป็นติดแบบ สิบ กิโลวัตต์ on grid นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ย on grid ก็คือเป็นการติดแบบไม่พึ่งแบตเตอรี่นะครับ ก็คือใช้แผงโซล่าเซลล์โดยตรงเลย ซึ่งเราก็จะสามารถใช้ได้แค่เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นนะครับ on grid เนี่ยเราจะใช้มันได้ก็ต่อเมื่อมันมีไฟฟ้าของการไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วยอ่ะคร่าวๆไม่ต้องลึกอะไรมากประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคือ ผมก็เรียกแบบ on grid สิบ กิโลวัตต์นะครับ ส่วนแผงที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นของยี่ห้อ เอ่อลองกินะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า วัตต์จำนวน สิบ แผงอ่ะมันก็จะได้ประมาณ สิบเอ็ด กิโลวัตต์กว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ผมใช้เป็นของหัวเว่ยที่ทุกคนรู้กันก็คือค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับ ก็เลยเลือกเป็นหัวเว่ยมานะ แล้วก็ออฟฟิศทั้งหลายเนี่ยจะเริ่มทำงานก็คือตอนแปดโมงเช้านะครับ แล้วก็จะปิดปั๊มอีกทีตอนประมาณสามทุ่ม ซึ่งผมก็มองแล้วว่าช่วงเวลาการใช้ชีวิตของผมเนี่ยรวมไปถึงการทำงานของออฟฟิศเนี่ยก็จะอยู่ที่ period ของกลางวันมากกว่านะครับ นั่นก็คือเลือกเป็น on grid ก็เพราะแบบนี้นะครับ เราใช้เวลากลางวันเนี่ยมากกว่ากลางคืนเนาะก็เลยเลือกเป็น on grid นะครับสำหรับสถานที่ติดตั้งนะครับ ก็คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับเอ่อก็ต้องมีหลังคาแหละแน่นอนทุกคนรู้นะครับ แล้วก็ ตัวบริเวณแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะต้องไม่มีร่มเงาบังนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะสามารถเอ่อ บริเวณที่มันเกิดเงาเนี่ยแล้วได้รับแสงไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันจะสะสมความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นคือหลังคาเนี่ยนะครับ แล้วก็ทิศเนี่ยจะต้องหันไปทางทิศ ที่เขาบอกมานะ คือทิศใต้กับทิศตะวันตกนะครับ ก็คือจะรับแสงได้ดีสุดนะครับ ก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้องเตรียมไว้ก็คือที่ที่จะต้องติดอินเวอร์เตอร์นะครับ ยิ่งคุณติด จำนวนกิโลวัตต์เยอะนะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ เอ่อถ้าห้ากิโลวัตต์เนี่ยก็จะไซส์อยู่ประมาณเนี้ยประมาณกว้างไม่เกินไหล่ผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ ส่วนประมาณถ้าสิบกิโลวัตต์เนี่ยถ้าสิบกิโลวัตต์เนี่ยของผมก็จะอยู่ที่ประมาณใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วผมเคยเห็นยี่สิบกิโลวัตต์มันก็จะขยายถูกไปเรื่อยๆสี่สิบกิโลวัตต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถูกขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคือ ก็ต้องดูพื้นที่ของคุณด้วยนะครับว่าเราจะมีพื้นที่ตรงกำแพงเนี่ยนะเพียงพอไหมยิ่งของผมเนี่ยมันมีห้อง service ที่เป็นตู้ไฟอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆแล้วก็จะถือว่า ใกล้การเดินไฟการอะไรเข้าตู้ main ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับจริงแล้วอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือผมต้องบอกว่า เอ่อทุกบริษัทเนี่ยเขาจะมีการสำรวจหน้างานอยู่แล้วนะครับในการที่จะก่อนมาติดตั้งให้ทุกท่านเนี่ยซึ่งเอ่อก็พูดชื่อได้นะครับเพราะว่าผมจ่ายเงินนะครับไม่ได้ รับการสปอนเซอร์ใดๆนะครับของผมเนี่ยใช้บริษัท บี เอส ซี Energy and Technology นะครับ ต้องบอกว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เพื่อนผมแนะนำมาเนาะก็ค่อนข้างมีมาตรฐานมากๆนะครับแล้วก็การเดินงานการเก็บสายไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับถือว่าเรียบร้อยมากๆต้องบอกอย่างนี้คือผมไปเห็นงานหลายๆที่มานะครับบางจุดก็ยังมีขัดใจเหมือนกันแต่ตรงเนี้ยของบริษัทเนี้ยผมรู้สึกว่าเนียบมากๆนะครับเขาก็จะมีการมาสำรวจหน้างานก่อนนะครับว่าเอ้ยจะเอาอินเวอร์เตอร์ไว้ตรงไหนบ้านคุณเนี่ยนะครับมีพื้นที่พอไหมจะติดกี่กิโลวัตต์และที่สำคัญนะครับเขาจะมีการวัดโหลดอันนี้ฟังไว้เลยนะมันจะมีการวัดโหลดแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง อีกช่วงหลังนะครับอันนี้ขอพูดถึงการติดตั้ง โดยรวมก่อนว่ามันเป็นยังไงนะการเดิน main การตู้ไฟจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น สายไฟที่ลอยเข้าไปในท่อหลัก คือผมเห็นบางงานก็ไม่ได้เก็บนะครับแต่อันเนี้ยเขาจะแบบเอากระดูกงูมาลอยแม้กระทั่งทุกคนการเก็บซิลิโคนไอ้ไอ้รอยต่อของบล็อกไฟยาวๆอ่ะเออมันเป็นรอยต่อของบล็อกไฟยาวๆใช่ป่ะครับ คือก็โอเคมากเลยนะเขาแบบ เอาเทปมาใช่ป่ะแล้วเขาก็เอาซิลิโคนมาแล้วเขาก็ลูดเก็บเนี่ยเดี๋ยวผม insert ภาพให้คือผมรู้สึกว่า เออมัน เนี้ยบอะผมชอบงานเนียบๆนะครับแล้วก็ก่อนออกจากงานไปนะครับเขาก็ทำความสะอาดเรียบร้อยกวาดเก็บขยะเก็บหน้างานเรียบเรียบร้อยมากอะครับไม่เหมือนกับบริษัทที่ผมเคยทำไฟมาอย่างเงี้ยบางที ท่อร้อยสายไฟปลอกร้อยสายไฟแม่งกองเต็มพื้นไปหมดเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออแบบค่อนข้างประทับใจนะก็ต้องขอชื่นชมไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจ่ายตังเองไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้พูดได้นะครับโอเคคราวนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเพื่อให้ทุกคนไม่พลาดแบบผมนะครับต้องบอกว่าพลาดแบบผมนะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่า ตอนมาติดโซล่าเซลล์เนี่ย ผมเนี่ยนะครับ เอา มาตรฐานตัวเองเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาค่าไฟของบ้านตัวเองเป็นตัวตั้งนะครับเอ่อค่าไฟอย่างที่ผมบอกไปก็คือค่าไฟผมอยู่ที่ประมาณ หมื่น ใช่ป่ะผมก็ไปหาข้อมูลมาว่าไอ้ถ้าเราติดเท่าไหร่นะห้ากิโลวัตต์มันจะลดได้ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ผมก็รู้สึกเฮ้ยมันไม่พอว่ะ เพราะฉะนั้นคือผมก็ไปต่อ ถ้าอย่างนั้นต้องเป็น สิบ กิโลวัตต์ใช่ปะโอเค เอา สิบ กิโลวัตต์ ถ้านั้นเอา สิบ กิโลวัตต์ลดได้เท่าไหร่ หกพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย แล้วแต่เจ้าที่เขาก็จะเขียนไว้ใช่ไหมครับ พอมาจริงๆแล้วเนี่ย มันกลับกลายไม่ได้เป็นแบบนั้น อ่ะคำว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ใช่ว่าผลิตไฟไม่ได้เป็นแบบนั้นนะทุกคน อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกคือมันเป็นความสะเพร่าแล้วก็ความดื้อด้านของผมเองนะครับ ดันเอาค่าไฟเป็นตัวตั้ง แต่ไม่ได้วัดโหลดจริงๆจังๆ หมายความว่าบริษัทเขามาแล้วเขาบอกคุณโอมวัดโหลดไหมครับอ่าคุณโอมครับเดี๋ยวจะวัดโหลดให้นะครับ วันนั้นผมก็วุ่นผมก็เลยบอกไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องวัดติดไปเลย สิบ กิโลวัตต์ปัญหามันก็เกิดครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนมาดูตามกราฟนี้นะเดี๋ยวผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับบ้านผมเนี่ยก็จะใช้ไฟในช่วงกลางวันเยอะก็จริง แต่ไอสิ่งที่ผมมันไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นก็คือ ตรงนี้ครับทุกคน เห็นวงๆแดงๆนี้ป่ะ อันเนี้ยมันคือไฟที่มันมาจากหลังคาปั๊มหรือเรียกว่าลานปั๊มเนี่ยที่ส่องสว่างเวลารถเข้าไปจอดใต้หลังคาเวลาเราเติมน้ำมันนะ ไอ้ตรงเนี้ยทุกคน แม่งกินไฟมากโคตรกินไฟเลย ซึ่งผมนึกตั้งแต่แรกว่า ไอ้หมื่นหนึ่งค่าไฟบ้านผมเนี่ย อ๋อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมาจากในส่วนที่เป็นสีเขียวซึ่งก็คือส่วนที่ผลิตได้ทุกคนในส่วนเนี้ย แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ทุกคนเห็นไหมครับว่าการใช้โหลดของไฟอะเกือบจะทะลุไปเกือบหกกิโลวัตต์อะ มันไปอยู่ช่วงกลางคืน ด้วยนะครับมันเลยทำให้การประหยัดไฟฟ้าของผมอะมันไม่ดีเท่าที่ควร นะ แล้วก็เห็นป่ะครับขนาดไฟลานปั๊มช่วงตีสี่ซึ่งก็คือสีแดงอีกอันหนึ่งอะ มันก็สูงพอสมควร นี่ขนาดผมเปิดไฟแค่ตอนหกโมงจนถึงสามทุ่มนะลานปั๊มอะช่วงเวลาที่ ไฟ ไฟจาก พระอาทิตย์อะมันลงเอออันเนี้ย ก็ใช้ไฟอยู่แค่เนี้ย นะครับแต่กลายเป็นว่าในความเป็นจริงเนี่ย ซึ่งต้องบอกว่าตัว solarcell เองเห็นป่ะทุกคนเลขเจ็ดตรงเนี้ยมันสามารถผลิตได้อีกมากเลยอะ ต่อให้ค่า solarcell ที่เขาบอกกันว่าสมมติติดสิบกิโลวัตต์มีค่าร้อยเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างน้อยๆมันต้องดันไปถึงแปดกิโลวัตต์นะครับซึ่ง กราฟในความเป็นจริงอะมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วนมากของการผลิตโซล่าเซลล์มันก็จะทะลุขึ้นไปอย่างเงี้ย เป็นเหมือนระฆังคว่ำแบบเนี้ย ช่วง period เนี้ยมันก็คือช่วงที่คุณสามารถผลิตโซล่าเซลล์แล้วสามารถนำไปใช้ได้แต่บ้านผมอะใช้อยู่แค่ สี่จุดกว่าถึงประมาณ ห้าจุดหก อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ซึ่งผมสามารถดึงไปได้อีกเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะครับดึงได้ไปถึง เจ็ดถึงแปด เลยอะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเลยนะครับ อันเนี้ยมันก็เลยเป็นความสะเพร่า ถ้า วัดโหลดแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับ เราก็จะสามารถดูการใช้ปริมาณไฟฟ้าของบ้านเราในช่วงกลางวันและกลางคืนได้นะครับ แต่จริงๆอะ คือผมก็ต้องบอกว่า คนที่ดื้อด้านแบบผมมันก็คงน่าจะมีน้อยอะแต่ก็ ก็ถือว่า ต้องบอกว่าเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันครับทุกคน เออผมใช้คำนี้นะครับ เอาไว้เป็นอุทาหรณ์เพราะว่า มีหลาย ๆ บ้าน ผมก็เห็นนะว่า เฮ้ย เนี่ย บ้านไฟฉันหมื่นหนึ่งบ้านไฟเอ่อค่าไฟบ้านฉันเท่านั้นเท่านี้ เอาค่าไฟเป็นตัวตั้ง ผมเลยบอกว่า เอาค่าไฟเป็นตัวตั้งไม่ได้นะ ทุกคนจะต้องเอาการใช้พลังงานจริง ๆ ในช่วงกลางวันและกลางคืน เพราะ on grid มันก็คือการดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์ในช่วงกลางวันมาใช้ ซึ่งก็คือแปดโมงถึง หกโมงเย็น แต่ในความเป็นจริงอะเท่าที่ผมศึกษามาครับ ค่าเฉลี่ยมันก็จะอยู่แค่ประมาณที่ผลิตไฟได้มันอยู่แค่ประมาณ ห้า ชั่วโมง นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นคือผมก็เลย เอาอันนี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะครับ หรือหรือหรือนะครับ ใครที่เอ่ออยากจะรู้ว่าบ้านตัวเองเนี่ยนะใช้ไฟเท่าไหร่กลางวันกลางคืนแตกต่างกันยังไง ผมมีวิธีนะครับ ซึ่ง ง่ายมากเลยนะตื่นเช้าไปจดเลขมิเตอร์นะครับ เย็นก็คือตอนเช้าเนี่ยคือแปดโมงไปจดเลขมิเตอร์ แล้วก็หกโมงเย็นไปจดเลขมิเตอร์นะครับ เช้าอีกวันนึงก็ไปจดเลขมิเตอร์ เย็นอีกวันนึงก็จะไปหกโมงเย็นก็ไปจดเลขมิเตอร์ทำอย่างเงี้ยสัก สี่ห้า วันนะครับ เอาค่าที่ได้มารวมกันแล้วหารจำนวนวันที่เราจด เช่นเราจด ห้า วัน แล้วก็ห้าหารเราจด หก วัน เราก็หกหารเราก็จะรู้ค่าเฉลี่ยในการใช้ไฟในช่วงนั้นๆนะครับ ทั้งกลางวันและก็กลางคืนไม่ยาก แล้วเราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ เฮ้ย เราใช้ไฟสมมติ หมื่น เนี่ย เราใช้ไฟเป็นกลางวันเท่าไหร่ ใช้ไฟกลางคืนเป็นจำนวนเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถรู้ได้คร่าวๆเลย ประกอบกับการวัดโหลดเงี้ยมันก็จะดีมาก ผมก็ดันดื้อดึงอย่างที่บอกดื้อด้านด้วยนะครับ แล้วก็ คิดว่ามันน่าจะพอ แต่อย่างผมอะต้องบอกว่าก็ยังโชคดีที่มันมีทางร้านค้า มันมีตรงจุดนู้นจุดนี้เนี่ยที่ผมจะสามารถดึงไฟตรงเนี้ยไปเชื่อมกับตรงนั้นตรงนี้ได้ หรือในอนาคตเนี่ยผมมีแผนที่จะซื้อรถพลังงานไฟฟ้านะครับ รถ อี วี พวกเนี้ยผมจะสามารถต่อเป็นตัวสถานีชาร์จของบ้านผมเองเนี่ยได้นะครับ ซึ่งการผลิตตรงนี้ก็จะไม่เสียเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เกิดพลาดแบบผมแล้วบ้านเนี่ยไม่ได้มีเอ่อเพิ่มเติมเหล่านี้นะครับ ก็จะถือว่าลำบากระยะเวลาการคืนทุนก็เกือบร่วม สิบ ปีนะครับ จากที่บางคนตั้งเป้าไว้ สาม ปี สี่ ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ประสบการณ์ของผมนะครับ เป็นประสบการณ์เพื่อกับใครบางคนนะที่กำลังจะติดโซล่าเซลล์ในอนาคตนะครับ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะ อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแบบผมนะครับ ก็ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนได้ ใช้พลังงานนะครับ รวมไปถึง ใครที่ติดโซล่าเซลล์อยู่นะครับ ก็ขอให้คืนทุนได้ไวๆ และใครที่กำลังจะติดในอนาคตก็ ขอให้ศึกษาดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้คืนทุนกันไวๆนะครับ วันนี้สำหรับผมโอมช่อง Ohm Channel นะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้ฝากข้อคิดนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นรีวิวอะไร แล้วก็หรือว่าพาไปดูอะไรไว้ค่อยติดตามกันนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ